โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP FF และวันนี้นะครับเราอยู่กับเกม Happy Dummy ครับท่านผู้ชมเป็นเกมที่ผมรีวิวเยอะมากนะครับอยู่ในช่อง และเมื่อวานนี้ผมก็ได้ทำการรีวิวเหมือนกันครับท่านผู้ชม ซึ่งการรีวิวของเมื่อวานเนี่ยก็จะเป็นการรีวิวแบบแลกบัตร True Money นะครับคนดู ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเปิดให้ดูนะครับว่าบัตร True Money ที่ผมแลกไปเมื่อวานเนี่ยมันเข้าแล้วนะครับ หลังจากที่ผมแลกไปนะครับ ก็มาเอาตรงบันทึกเนี้ยก็กดเข้าไปตรงคำว่าบันทึกเนี้ยเลยปึ๊บมันก็จะเด้งมาอยู่ในหน้านี้นะครับ เห็นปะคนดู มันก็จะเข้าเลยครับคนดู รหัส 14 หลักตรงเนี้ยให้คนดูทำการเอารหัส 14 หลักตรงเนี้ยเนี่ยคัดลอกแบบนี้เลยนะครับปึ๊บเนี่ย คัดลอกแล้วก็ถ้าเราอยากไปเติมเกมแล้วก็เข้าแอปเติมเกมได้นะครับ เดี๋ยวผมบอกนะครับอ่ะเข้าแอปเติมเกมเลยนะครับ เติมเกม ปึ๊บ แล้วก็เข้าแอปเติมเกมอีกหนึ่งรอบ ปึ๊บรอแป๊บนึงนะครับเน็ตไม่ดีครับท่านผู้ชม เน็ตสุดยอดจริงๆเน็ตผมสุดยอดจริงๆครับปึ๊บเด้งเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับปึ๊บเลื่อนลงมาเลือกเกม Free Fire Free Fire ปิดการเติมเงินชั่วคราวเวลาเปิดปิดปรับปรุง อ๋อมันปิดครับวันนี้เพราะเกม Free Fire มันอัปเดตครับท่านผู้ชม กำลังจะบอกวิธีการเติมเกมเลยเข้า Free Fire ปุ๊บ login เสร็จนะครับเข้า ตรงเติมด้วย True Money นะครับแล้วก็รหัส 14 หลักไปวางกดยืนยันก็ได้เลยครับ มา ทีนี้เรา อยากเติมอย่างอื่นอย่างเนี้ย เราก็สามารถเติมได้นะครับท่านผู้ชม ตัวอย่างถ้าเราอยากเติม True Money Wallet นะครับเราก็เอาคัดลอกรหัส 14 หลักเหมือนเดิมนะครับเข้าแอป True Money Wallet กดเข้าไปตรงเติมเงินแล้วก็กดเข้าไปตรงคำว่า เติมเงินด้วยบัตร True Money นะครับแล้วก็เอารหัส 14 หลักไปวางปุ๊บกดยืนยันยืนยันปุ๊บเงินก็จะเข้านะครับ750 บาทมันหักค่าธรรมเนียม 25% นะครับ พูดซะนึกเห็นภาพเลยนะครับ <laughs> แต่ว่าผมไม่ได้เติมให้ดูนะครับคนดูเพราะว่า ID เนี่ย รหัส ที่ผมแลกมาเนี่ยผมได้ทำการเติม เงินเข้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับคนดู ไม่ต้องเอารหัส 14 หลักตรงนี้ไปเติมนะครับเพราะว่าเติมไปก็เติมไม่ได้หรอกครับเพราะว่าผมเติมไปแล้วนะครับบางคนคอมเมนต์ที่ผมลงคลิปไปนะครับเมื่อวานเนี่ยผมเอารหัสที่พี่บอกไปเติมทำไมมันเติมไม่ได้เติมไม่ได้หรอกครับเพราะว่าผมเติมเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโอเค มาดูวิธีการหา coin นะครับการหา coin เกมนี้นะครับง่ายๆเดี๋ยวผมแลกก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาหา coin กดเข้าไปตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผมจะมาแลกอีกวันนี้นะครับปึ๊บเลื่อนลงมาแลกบัตร GM นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาปึ๊บ รหัสตรงนี้แลกตรงนี้ถ้าใครแลกไม่ได้มันต้องใช้คะแนนสะสมตรงนี้นะครับเพื่อทำการแลก ใครที่แลกไม่ได้ทักมาหาผมนะครับผมรับเติมนะครับคนลาวน่ะคนที่เติมไม่ได้อะทักมานะครับเดี๋ยวผมเติมให้ไม่ได้เติมฟรีนะครับรับเติมนะครับ ตอนนี้เหลือบัตร500กับ 1,000 ครับ 1,000 เหลือ 2 ใบเดี๋ยวผมทำการแลก1ใบมันแลกได้วันละ1ใบนะท่านผู้ชม หลังจากแลกไปแล้วนะครับมันก็จะ รีเห็นปะเหลือ1ใบแล้วที่ผมแลกไปเมื่อกี้ถ้าเราอยากได้มันก็เอาพรุ่งนี้มาเอาพรุ่งนี้นะครับตรงบันทึกเหมือนเดิม ปะนะครับหลังจากที่แลกเสร็จนะครับมาดูวิธีการหา coin เห็นปะแลกไปปุ๊บนะครับมันก็จะหัก coin เราเลยเหลือ 300,000 นะครับ ทีนี้เราก็ต้อง รอพรุ่งนี้นะครับถึงมันจะหักแต่มันรอพรุ่งนี้ครับ วิธีการหา coin ง่ายๆครับเกมนี้เป็นเกมที่ดาวน์โหลดฟรีนะครับเล่นฟรีนะครับแต่ถ้าเราอยากถอนเราต้องเติมเงินเพื่อให้คะแนนถึงจะเติมถอนได้ ขั้นตอนแรกเลยนะครับวิธีการหา coin นะครับก็ใส่รหัสโค้ดเพื่อทำการรับ coin ครับแนะนำเพื่อนนะครับให้เพื่อนใส่รหัสโค้ดเราจะได้รับ300 coin เล่นอีก10มือ login วันถัดไปจะได้อีก700 coin รวมกันทั้งหมดก็เป็น 1,000 coin 1,000 coin เนี่ยเท่ากับ10 บาทครับ 10,000 coin เท่ากับ100 บาทนะครับ 100,000 coin เท่ากับ 1,000 บาท ทุกๆราคาหักค่าธรรมเนียม25 บาทนะครับ วิธีการใส่ coin ง่ายๆครับทำตามผม กดเข้าไปตรงคำว่า free coin หรือว่าเลขบวกตรงนี้ครับดูหลังจากที่มันเด้งเข้ามาหน้านี้ให้กดคำว่าผูกแล้วก็เด้งเข้ามาอยู่ในหน้านี้ให้ทำการใส่รหัสโค้ดครับรหัสโค้ดก็คือ JHRC572 ใครมีรหัสของเพื่อนก็ใส่ของเพื่อนได้ถ้าใครมีรหัสโค้ดถ้าใครไม่มีอ่ะ ใส่รหัสของผมอ่ะก็ขอบคุณนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราใส่รหัสโค้ดหรือว่าใส่รหัส coin รับ coin ไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ววิธีการรับอย่างอื่นก็ภารกิจนะครับรายวันวันละ50 coin รายสัปดาห์วันละ120 coin นะครับเนี่ยรายสัปดาห์ถ้าเราอยากเล่นนะครับเราก็มาทำพวกนี้นะครับภารกิจพวกนี้ เนี่ยลูก coin เนี่ยรับไปเลยนะครับทำเสร็จนะครับแล้วก็มาเล่นพวกนี้กิจกรรมพวกนี้เนี่ยเยอะนะครับกิจกรรมพวกนี้สามารถเล่นได้เนี่ยโอ้โหอันนี้สล็อต เฮ้ยกดเข้าสล็อตดีจังวะ อ้าวอันนี้มันการแข่งขันการแข่งขันก็รับบัตรทูนะครับรับ coin เหมือนกันแหละอันดับ3เนี่ยเห็นว่าก็จะได้ coin เนี่ย มาดูมาเล่นเองเลยละครับคนดูผมจะอธิบายคร่าวๆประมาณนี้แหละวิธีการหา coin นะครับใครอยากเติมทักเฟซผมมานะจ๊ะใครที่อยากดาวน์โหลดลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ตรงปักหมุดคอมเมนต์สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้ครับใครที่ชอบฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจแล้วเจอกันคลิปวิดีโอใหม่สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ